ที่เราจะได้ทำกิจกรรม ที่เป็นมงคลร่วมกันนะ ก็ทุกท่านก็ได้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบางคนก็มีข้อสงสัยแต่ก็เวลาตอบก็น้อยนะ ที่ถามเกี่ยวกับอุปจารสมาธิ กับฌานเอกคตาในฌานปฏิภาคนิมิตต่างกันนะ อุปจารสมาธิ ก็ กับเอกคตาเนี่ยก็มีต่างกันอยู่แล้ว เอกคตาเนี่ยถ้าเป็นเอกคตาลมเนี่ย คือใช้ทั่วๆไปเช่นเราจดจ่ออยู่กับการฟังเพลง ดูหนัง นะก็เป็นเอกคตารมณ์ได้คืออารมณ์เป็นหนึ่งได้ นะอารมณ์เป็นหนึ่งคืออารมณ์มีอารมณ์เดียวอยู่เป็นหนึ่ง แต่คำว่าเป็นหนึ่งเนี่ยชั่วขณะหนึ่งก็ได้เช่นนาทีหนึ่งก็ได้วินาทีหนึ่งก็ได้ เรียกเอกคตารมณ์ ส่วนเอกคตาจิตเนี่ย คืออยู่ในอารมณ์นั้นนานระดับฌาน ระดับฌานหนึ่ง ก็ เอกคตาจิตเนี่ยก็คือตั้งแต่ฌานที่หนึ่งขึ้นไปนะ ส่วนปฏิภาคนิมิตเนี่ยเรายึดเป็นอารมณ์ได้เรายึดเป็นอารมณ์เพื่อให้เกิดเอกคตาจิตได้ก็คือจิตเป็นหนึ่งในปฏิภาคนิมิตจนเกิดฌานได้ พูดถึง ตอนตัณหาอุปทานว่าไปแล้วนะ ถ้าจิตคิดเป็นปรมาสต่อพระสงฆ์เนี่ยแก้อย่างไรนะถ้าหากว่าพระสงฆ์ควรปรมาสก็จิตที่คิดไปตามเหตุและปัจจัยนะก็เราก็เพื่อไม่ให้เป็นกรรมก็ขอขมากรรมได้ ขอขมากรรมในขณะท่านมีชีวิตอยู่นะถ้าหมดชีวิตไปแล้วก็ต้องหาสัญลักษณ์นิมิตรูปภาพบ้างกระดูกบ้างหรือที่ที่ท่านอยู่อาศัยบ้างขอขมาได้ก็ไม่เป็นกรรม แต่ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยก็จะหนักหน่อย ก็เป็นอริยุปวาทะนะ ต้องไปขอขมากรรมแบบด้วยจิตด้วยใจจริงๆและต้องไปถึงที่จริงๆนะไปถึงตัวท่านหรือไปถึงกระดูกท่านไปถึงที่ที่ท่าน แบบ ต้อง ใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับท่านจริงๆเพื่อให้จิตเรานะมุ่งตรงไปใกล้ต่อสภาวะธาตุขันธ์ของท่านทำให้การขอขมานั้นได้ผล <coughs> ไม่งั้นก็ปิดกั้นมรรคผลนิพพานนะ ถ้าท่านเป็นพระอริยบุคคล ถ้าเป็นปุถุชนก็ ไม่เป็นไรนะ นั่งสมาธิในป่ายุงเยอะ ยุงตอมเยอะนะควรทำอย่างไรนะวางจิตอย่างไร ถ้าลืมตัวตกยุงไปหลายตัวก็คือเป็น คำว่าลืมตัวคือขาดสติอยู่ละตกไปหลายตัวเลยนะ แต่ตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังพอทนนี่หลายตัวนี่แสดงว่าขาดสตินะขาดสติทำด้วยอำนาจของโทสะก็ได้ ถ้าเราอยู่ในป่าที่มียุงมาตอมมากัดเยอะๆนี่นะ มันนั่งไม่ได้หรอกนะนอกจากเรามีมุ้งอยู่ในมุ้งในเต็นท์นะหรือมียากันยุง แต่ถ้าเรา จะนั่งเนี่ยไม่ได้เลย เราอาจจะอาศัยการเคลื่อนไหวการเดิน หรือถ้าเราจำเป็นจะต้องนั่งจริงๆเราก็นั่งแล้วก็วางใจเป็นกลางคำว่าเป็นกลางนี่คือไม่รำคาญมันยุงมาก็ปัด ไม่ปัดไม่ได้เพราะว่ามันกัดเยอะเกินยุงมาก็ปัดยุงมาแต่ไม่รำคาญเหมือนกับเรายกมือนะ รู้สึก แล้วก็ปัดมันไปรู้สึกก็ปัดมันไป แต่ถ้าเมตตาจิตเกิดมากๆบางทีก็สละเลือดให้มัน คือตามสภาวะธรรมนั้นมันเกิด มีเพื่อนอยู่ที่สวนโมกนะ ท่านก็นั่งสมาธิแล้วยุงกัดท่านก็ค่อยๆเอามือไปลูบเพื่อไล่มันแต่เนื่องจากว่าตัวมันกินอิ่มเยอะมันเลย โดนมือท่านแล้วก็ตาย นะท่านก็ดูโอ้เลือดเต็มมือ ท่านก็เกิดความสงสารแล้วก็เกิดความจิตอ่อนโยนรู้สึกผิดว่าเขาเนี่ยแค่กินเลือดเรานี่เราไม่ตายนะ แต่เราเนี่ยไปทำเขานี่เขาตายแล้วนะ ทุกชีวิตเขาก็ รักตัวกลัวตายมีขันธ์ห้าเหมือนกัน ท่านก็เลยรู้สึกอย่างนั้นท่านก็เลย ไปนั่งที่ลานตอนนั้นเป็นค่ายลูกเสือนะที่แจ้งแจ้งแล้วยุงก็เยอะถอดจีวรออก ถอดอังสะออกเหลือแต่สบง แล้วก็นั่งสมาธิกลางแจ้ง ว่าถ้ายุงจะมากัดคือให้กัดเลย ท่านขนาดนั้นนะ พอตื่นเช้ามาอาตมาก็ไปเจอท่านตกใจเพราะตามหน้าท่านเป็นจุดๆๆแดงหมดเลยไม่มีตรงไหนที่ไม่มีจุดแดงๆนะยุงกัดเต็มหมดเลย จะถามว่าท่านศรัทธาเกินไปหรือว่าโง่เกินไปหรือปัญญามากเราก็ไม่รู้แต่ว่าสภาวะจิตในขณะนั้นมันนำไป อาจจะท่านทำแล้วท่านมีความพอใจก็ได้ นะมีความพอใจมีความสุขใจก็ได้ แต่ถ้าทำแล้วมีความทุกข์นะมีความกังวลกวายอันนั้นคือเป็นโทษอยู่แล้ว แต่ท่านทำด้วยจิตที่มีเมตตากรุณาอย่างเดียวบางทีจิตมันจะไม่มองเห็นขันธ์ห้าเนี่ยด้วยความห่วงห่วง มีแต่คิดจะเสียสละ นะแค่เลือดไม่กี่หยด พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยสละได้เลือดทั้งตัวก็มีลูกตา ศีรษะ ชีวิตอย่างเงี้ย สละได้ ถ้าท่านมองด้วยจิตที่เป็นศรัทธาอย่างนั้นจะเกิด เขาเรียกว่าการรู้สึกเสียสละออกไป โดยไม่เห็นแก่ตัวการสละเลือดนิดเดียวเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเรานั่งไม่ได้ก็เดินนะเดินจงกรม นะถ้าเดินจงกรมแล้วก็ไม่ไหวยุงมันเยอะเนี่ยเราก็ต้องหลีกเล้นในที่มุงบังหาที่มุงบังถ้าไม่มีที่มุงบังตรงนั้นก็คือทั้งเดินและนั่งไม่ได้นะเราก็ต้องเดินจากที่นั้นไปเพราะมันเยอะเกินจนรบกวนนะ ถ้าหากว่าเราเผลอตก เผลอไปแล้วนี่ก็ มาต้องวางใจให้ได้ถ้าเรากังวลกับมันเนี่ยจิตเราเศร้าหมองสร้างมโนกรรมสั่ง นะทางกายกรรมมันทำไปแล้วนะด้วยความพลั้งเผลอทำแล้วก็ แล้วไปก็คือเมตตาต่อกันอโหสิกรรมต่อกัน อโหสิกรรมต่อกันเสร็จแล้วก็ ตั้งสติว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอีก แล้วก็วางใจเฉยๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็น คือดับไปแล้ว มาแก้ไขไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรูปขันธ์นามขันธ์นั้นนะ ของเดิมนั้นที่สร้างนั้นดับไปแล้วปัจจุบันรูปใหม่นามใหม่คือตัวใหม่ เมื่อนาทีที่แล้วนะไม่ใช่เราเราดับไปแล้ว ตอนนี้ก็มีรูปขันธ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ถ้าเราตัดกระแสจิตอย่างนี้ได้ความกังวลก็ไม่เกิดละ บางทีกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่ให้ผลเพราะมันหาผู้รับกรรมไม่เจอ นะ จิตมันตัดกระแสก่อน อันนี้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับขันธ์ห้านะ จริงๆก็อยู่ในชีวิตเราประจำวันอยู่แล้วนะ ความเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์ในขันธ์ห้า เช่น ตาเราเนี่ย เห็นรูป นะพอเห็นรูปแล้วเนี่ยถ้ามันจบอยู่แค่เห็นนะ บางทีเนี่ยขันธ์ห้าเกิดขึ้นครบทุกครั้งที่อายตนะทำงานตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ แต่ทำงานแบบระดับที่ต่างกัน เช่น ตาเห็นรูป มาการเห็นเกิดขึ้นมันจะมีรูปรูปก็คือรูปข้างนอกด้วยรูปข้างในก็คือ ตัว ตา จักขุและจักขุประสาทจักขุประสาทรูปคือจักขุประสาทก็เป็นรูป นะ พอเกิดผัสสะกระทบกัน การกระทบทุกครั้งจะทำให้เกิดเวทนา เวทนานี้มากน้อยตามแต่หรือเป็นเวทนาโดยธรรมชาติจากการกระทบเฉยๆนั้นยังไม่มีตัณหาเข้าไปก็มี นะแล้วเวทนาเกิดอีกรอบคือหลังจากตัณหาเข้าไปแล้วก็มี ก็คือเวทนาตามธรรมชาติเช่นแสงแดดมากระทบกายเนี่ยก็รู้สึกร้อนนี่คือเวทนาธรรมชาติแต่ความชอบไม่ชอบยังไม่เกิดอันนั้นคือเวทนาหลังการปรุงแล้ว นะเวทนาโดยธรรมชาติเมื่อเกิดผัสสะต้องเกิดเวทนาทุกครั้ง ผัสสะปุ๊บก็มีเวทนา พอเวทนาเกิดความรู้สึกหนักบ้างเบาบ้าง แล้วก็ทำให้เกิดสัญญาคือจำได้ว่ารูปนี้เป็นอะไรหรือสิ่งนี้เป็นอะไรนั่นคือสัญญา สังขารก็คือการคิดปรุงแต่งกับรูปนั้นนะแต่ถ้าเราไม่คิดปรุงแต่งกับรูปนั้นได้ไหมก็ยังเป็นสังขารอยู่นะ อาเนญชาภิสังขารไม่มีการปรุงแต่ง นะ คือไม่ปรุงแต่งกับทำให้การผัสสะนั้นไหวอยู่ นะก็เลยเป็นการปรุงอยู่ข้างใน ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ นะคือสังขารขันธ์ ส่วนวิญญาณขันธ์เกิดยังไงเกิดคือถ้าไม่มีวิญญาณขันธ์เนี่ย ไม่รู้อารมณ์นี้หรอกนะไม่เห็นหรอก ก็คือการที่เรามองเห็นเนี่ยจะต้องเกิดจักขุวิญญาณคือแจ้งขึ้นมาทางตาจึงเห็น นะ เอาหูไปเห็นก็ไม่ได้ เอากายไปเห็นก็ไม่ได้ต้องเอาตาอย่างนั้นมีจอประสาทตามีทางเข้าของรูปทางตาเท่านั้นจึงเห็นเอาจมูกไปเห็นเอาปากไปเห็นเอาลิ้นไปไม่ได้เลย มันเป็นช่องทางของใครของมันนี่คือช่องทางเรียกว่าแดนรับรู้โลกหรืออายตนะ มันจะเป็นช่องของใครของมัน พอมันเห็น <coughs> ก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ ตอนนั้นจิตอยู่ไหนเห็นไหม ถ้าเห็นคือเห็นเนี่ย ตัวจิตที่เป็นมโนวิญญาณยังไม่เกิดนะมันจะมีแค่จักขุวิญญาณ นะจักขุวิญญาณอย่างเดียว นะเพราะจิตมันเกิดทีละดวงตอนนี้มันเรียกชื่อว่าจักขุวิญญาณ จะเรียกชื่อว่าจิตมโนวิญญาณอะไรคือตัวเดียวกัน เช่นเราอยู่บ้านเราเป็นแม่บ้าน ก็เป็นภรรยาก็เรียกอย่างหนึ่งพอไปโรงเรียนเป็นครูก็เรียกอย่างหนึ่งยืนอยู่ที่หนึ่งเรียกอย่างหนึ่งแต่คือตัวเดียว นะพอมันมาอยู่ที่ตาก็เรียกจักขุวิญญาณ พอมันมาอยู่ที่หูก็เรียกโสตวิญญาณ พอมัน ปรุงแต่งก็เรียกว่ามโนวิญญาณ ทำหน้าที่สลับถ้ามันไม่ปรุงล่ะ นะถ้ามันไม่ปรุงแต่งล่ะก็วิญญาณตอนนี้ก็เรียกชื่อว่าจักขุวิญญาณแสดงว่าตอนนั้นจิตมาอยู่ที่ลูกตา นะ มันเป็นไม่ใช่ดวงเดียวมัน ดับปุ๊บแล้วไปเกิดตรงนี้ปุ๊บดับดับดับ นะที่บอกว่าหลายดวงนะที่นี้ก็คือมันเกิดตรงนี้ทีดับลงเลยและหายไปเลย ไม่เกิดมาอีก แล้วก็ไปเกิดตรงนี้แล้วก็ดับลงและหายไปเลยไม่เกิดอีก แล้วก็มาดับที่ใจบ้างแล้วก็ดับไปเลยไม่เกิดอีก ไอ้ที่มาเกิดทางตาอีกเห็นอีกก็ไม่ใช่อันเดิมอันใหม่ตลอด นี่แหละท่านจึงบอกจิตนะมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ไม่ใช่ดวงเดิม นะ สาติเกวัตบุตรบอกว่าจิตดวงนี้แหละที่ตายแล้ว ก็ไปเกิดอีกไปด้วยอำนาจบุญและกรรมไปเกิดนะจิตดวงเดิมนี่แหละพุทธเจ้ายังบอกว่านี่คือกล่าวตู่ตถาคต นะตถาคตไม่เคยสอนแบบนี้ เพราะถ้าสอนแบบนี้ก็จะเป็นสัสสตทิฏฐิคือมีตัวตนหนึ่งที่ยั่งยืน ไปเกิดไปเกิดไปเกิดเรื่อยๆ ก็จะมีตัวตนหนึ่งที่ยั่งยืน เหมือนกับบางที่ที่อธิบายคำว่าสัตตานังเหมือนเป็นตัวตนที่ยั่งยืนไปเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะอาจจะยังไม่เข้าใจบาลีตรงนี้ชัดเจน นะเพราะฉะนั้น เวลาที่ขันธ์ห้ามันเกิดเนี่ยมันเกิดดับสลับกันไปทุกขณะเมื่อมี การรับรู้ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและใจ ขันธ์ห้าเกิดหมดเลยตลอดเวลา นะถ้าไม่มีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจขันธ์สี่เกิด ก็คือกลุ่มที่มีขันธ์สี่ขันธ์ คือไม่มีรูปร่าง แต่ยังรับรู้ได้ รับรู้ได้ทางไหน ได้ทางใจอย่างเดียว ใจเนี่ยทำให้เกิดเวทนาก็ได้นะ แต่เป็นเวทนาทางใจสัญญาก็จำได้สังขารก็นึกได้ใจก็รู้ ปรุงแต่งได้ ก็กลุ่มอรูปอย่างอรูปภพเนี่ย ก็ไม่มีรูป นะไม่มีตาให้เห็นนะ แต่รู้ได้ นะ อันนี้คือล่วงเลยทางอายตนะทางที่เป็นรูปทั้งหลาย
ขันธ์สี่ขันธ์นี่ใช่แบบพวกภูตผีวิญญาณ
ใช่ ผู้ที่มีขันธ์สี่ขันธ์ภูตผีวิญญาณก็มีห้าขันธ์ มีรูปแต่เรามองไม่เห็นรูปเขา เทวดาก็มีรูป พรหมที่เป็นรูปพรหมก็มีรูป แต่เราบอกว่ากายทิพย์ไม่มีรูปร่างมองไม่เห็นเขามีรูปของเขาแค่เราเขานั้นมองไม่เห็นเขาแค่นั้นนะ เขามีรูปของเขาอยู่ นะยังอยู่ในภพที่มีห้าขันธ์เหมือนกัน ฉะนั้นเทวดาเขาจึงบอกอยู่ในชั้นกามาวจรภูมิภูมิที่เสวยอารมณ์กาม ทาง อายตนะอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะ
แล้วพวกขันธ์สี่ขันธ์นี่คือพวกอะไร
อรูปภพ นะอรูปภพคือผู้ที่เจริญฌานจนได้อรูปฌานสี นะตามลำดับก็จะเกิดเป็นอรูปภพ ส่วนผู้มีขันธ์ขันธ์เดียวคืออสัญญีพรหม เนี่ยคนที่เบื่อความคิดนะ แล้วก็กดข่มความคิดด้วยอำนาจฌานนะ บางทีก็จะไปเกิดเป็นพรหมพวกนี้แหละก็เสียเวลาเหมือนกันเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนก้อนหินไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอสัญญีพรหม นะพวกนี้ก็คือ <coughs> มีแต่รูป ไม่มีนาม จริงๆไม่ใช่นามไม่มีแต่นามถูกกดข่มไว้ เมื่อนามไม่มีเช่นมีแต่ลูกตานะ นะแต่ไม่มีจักขุวิญญาณคือการรู้แจ้งทางตา ซึ่งจักขุวิญญาณเวลาจะเกิดมันจะมีตัวอารมณ์มากระทบแล้วก็ตัวมนสิการคือความใส่ใจตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มีการใส่ใจที่จะดูนะแล้วก็เลยการเห็นก็ไม่เกิดขึ้น นะ ก็เลยทำให้เรียกว่าถูกกดข่มไว้ด้วยอำนาจฌานก็ทำให้ไม่รับรู้ ไม่รับรู้ในลักษณะนี้คือด้วยอำนาจของความเบื่อหน่ายการรับรู้ ก็จะต่างจากฌานอื่นๆอยู่ <coughs> ขันธ์ห้าเนี่ยบอกว่ามันเกิดทุกขณะที่เราสัมผัสอารมณ์ แค่เรา มองเห็นเนี่ยขันธ์ห้าเกิดครบหมดเลยนะ แค่เราดำมาดื่มเนี่ยก็คือเหมือนกันขันธ์ห้าเกิดครบหมดเลย นะแต่มันจะเกิดครบในลักษณะที่ว่าแค่ขันธ์ทำงานแบบไม่มีตัณหาปรุงหรือว่า ไม่มีอะไรเข้าไปปรุงแค่นั้นเองแต่มันเกิดครบหมดเลย นะ จะมองปุ๊บเนี่ย ก็ รู้เลยว่า นะอะไรเป็นอะไรแค่เพลินๆก็มองรู้ว่าอันนี้คือโดยสมมติเขาเรียกว่าแก้วนะ ตาเห็นรูปก็จักขุวิญญาณเลย แล้วสิ่งที่กระทบตาเนี่ยคือความรู้สึกสบายตาไม่สบายตาเนี่ยอันนี้กำหนดไม่ได้มันเกิดแต่กำหนดไม่ได้เวทนาเกิดเลย นะ สัญญาจำได้ว่าเป็นอะไรหรือถ้าจำไม่ได้ก็คือรู้นี่มันจะต้องมีการกำหนดสิ่งที่เห็นการกำหนดสิ่งที่เห็นใหม่นะคือสัญญาเหมือนกันก็เลยกำหนดอารมณ์ใหม่ นะ
อาจารย์คะที่เรารับรู้ว่าอย่างเราจับแก้วร้อนแล้วเราก็เห็นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทั้ง การรับรู้ทางตาแล้วก็ทางกายมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะอย่างนี้เรียกว่ามันพร้อมกันไหมคะ
คนเข้าใจว่าพร้อมกันแท้ที่จริงคือคนละขณะ สติเราไม่ทันเราก็เลยนึกว่าพร้อมกัน เช่นการที่เรามองเห็นด้วยได้ยินด้วยคิดไปด้วยเกิดทีละขณะ เกิดทีละขณะเลยไม่พร้อมกันเลย ขณะที่ตามองเห็นรูปนะรูปปรากฏขณะหนึ่งและดับลงปรากฏขณะหนึ่งและดับขณะหนึ่งคือสั้นนิดเดียวและไม่มีรูปเดิมที่เกิดขึ้นอีกมีแต่รูปใหม่ปรากฏรูปเดิมหายไปตลอด เพราะรูปเดิมเหมือนกับแสงสีเวลาอะไรมันเกิดขณะนั้นเป็นแบบนั้นและหายไปเลย รูปแม้โยมนั่งอยู่เฉยเป็นรูปใหม่แล้ว ปรากฏใหม่ตลอดตลอด รูปเสียงกลิ่นรสพวกนี้เกิดใหม่ตลอด แต่จิตของเราเนี่ยบางทีไม่ไวพอคือจิตไวแต่ว่าสติไม่ไวพอที่จะไปกำหนดเห็น ผู้ที่จะเจริญสมาธิจนระดับจิตตั้งมั่น และเห็นจิตเกิดดับอย่างรวดเร็วแค่ครั้งเดียว ก็สามารถที่จะรู้อารมณ์พวกนี้ได้ ว่าโอ้มันเกิดดับเร็วมากขันธ์ห้าเนี่ยเกิดดับตลอดเวลา ก็จะเห็นว่าขันธ์ห้านี่เกิดดับตลอดเวลา แต่ถ้าว่าคนมีสมาธิมากๆจะไม่ค่อยเห็นสังขารขันธ์ ก็จะเห็นแค่ รูปเวทนา สัญญา แล้วก็วิญญาณ นะตัวสังขารขันธ์ไม่ค่อยเห็นเพราะสังขารขันธ์คือตัวสร้างภพชาติเมื่อปรุงก็คือสร้างภพเมื่อหยุดปรุงก็คือตัดภพ นะก็เลยเห็นสังขารขันธ์อีกแบบหนึ่ง ท่านเรียกว่าอาเนญชาภิสังขาร นะคือสังขารขันธ์แบบไม่ปรุงแต่ง แบบตั้งมั่น นะก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งคือละเอียดขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ย มันเกิดทุกๆขณะไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นมันก็ตามมันเกิดทุกๆขณะ นะ แต่เราก็ไปยึดแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเป็นเราหรือรวมทั้งหมดว่าเป็นเราแท้ที่จริงคือเป็นการทำงานตามธรรมชาติของขันธ์ห้าโดยธรรมชาติของมัน ก็